อันนี้รบกวนหน่อยนะครับอันนี้พี่เต๋อเรียนรุ่นไหนเนี่ย
ผมเล่นเช้า
เรียนเช้าปีไหน
ปีไหนวะปีโอ
อ๋อเดี๋ยวนะเช้าอ๋อปี39
เออ
ปี 39
น่าจะนั่นน่ะมั้ง
เออปี39นะคือวันนี้มาเจอนะ
ครับ
อันนี้คือก่อนหนึ่งผมแนะนำตัวเลยนะ นะผมชื่อโอนะครับวินนักบุญครับวันนี้มาหาพี่เต๋อนะพี่เต๋อสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพี่เต๋อ พี่เต๋อเด็กรอบเช้ารอบเช้ามีคนเยอะไหม
มัน
ลำดับเหตุการณ์เท่าไหร่พี่
ไม่ ไม่เยอะไม่ค่อยเยอะเลย ก็มีพวก โอพวกอะไรพกทโอผู้หญิงแล้วก็พวกเคมากับเค
ออกมากับแค่
ฮะ
แล้วแค่นี้เลยพอทอ
เคใช่ตอนเคอยู่พกท
แล้วพี่เต๋อเล่นไหน
ผมก็มาจากสาวช่าง สาวช่างพระนครกับเค แล้วก็เคไปพกทแล้วก็ไปหาเคเนี่ยไปเที่ยวเล่นอะไรอยู่ไปนั่นแหละ
อ๋อ
ครับแล้วก็เคมันออกจากพกทก็มาเช้าที่ตลิ่งมันก็พามาเช้า
อ่ะแล้วทำไม พี่เต๋อถึงอยากมาลงเช้าทำไมไม่มาลงบ่ายเพราะอะไรหรือว่าตอนนี้ยังไม่รู้
ไม่รู้ตอนนั้น มันก็จำไม่ค่อยได้โอ้มันนานอ่ะ
มันนานใช่ไหมมันนานแล้วแล้วแล้ว
ใช่ฮะ ใช่
แล้วพี่เต๋อ เออช่วงเช้ามีเหตุการณ์อะไรบ้างไหมเกี่ยวกับ ต่างสถาบัน
หาบ้านนะ
แบบในความทรงจำของพี่เต๋อเลย
ตอนนั้นเช้า
อืม อืม เอาแบบที่พี่เต๋อจำได้อะเอางานไหนก็ได้ แบบว่างานที่ประทับใจนะ เออเอางานตีก็ได้งานปล้นก็ได้
งานปล้นมันก็ ไปเยอะแต่งานตีก็ ตอนนั้น ไปเจอชื่อไงเคมันก็ไปเจอพวกกิจแล้วกิจมันเรียนบ่ายแล้วก็ ที่โดนกิจโดนฟันนะผมก็อยู่
อยู่ไหมอยู่ไหม
<laughs> อยู่
อ่า
ก็ผมวิ่งหกล้มอยู่เลยแล้วเนี่ยสาวลี
อ่า ผมไปเจอชื่อได้ไง
ก็ไปงานไอ คอนเสิร์ตหนามเป้า
เอาหนามเป้า
มาอาทิตย์นั้นนะไปก็ ไปกันปุ๊บที่กิจเป็นบอกอะว่า วันนี้อินบอกวันนี้ไม่เล่นตะลิ่งปุ๊บแล้วหาออกมาคอนเสิร์ตจบแล้วเรากะจะไปโฉบ แล้วก็ออกไปแหย่เล่นอะเราไปกันประมาณ4-5 คนเอง
อ๋อไปน้อย
ไปน้อยสี่คนก็ใส่สอบเต็มยศไปเลยแล้วก็
อ๋อ
ออกมาสหก็บอกว่าถูกกับชื่นไหมแล้วบอกไม่ถูกอ่ะ ชื่นไปทางขวาบอกไปทางซ้ายเอาแล้วก็ไปทางซ้าย ไปทางซ้ายเนี่ยก็นั่งไปปุ๊บ
อ๋อ
รถเมล์แซงปุ๊บเราก็นึกว่าเด็กพกท แล้วก็บอกเฮ้ย เดี๋ยวพอทอมเล่นกับเราเหรอวะเราก็ไม่รู้แล้วก็ลงไปปุ๊บ ใครก็บอกเฮ้ยไม่ใช่มันชื่อเนี่ยมันลองฟักมีนะปุ๊บเราไม่มีอะไรเลยมีไอหมี
อ๋อ อ่า
นนท์อะ
อ่าหมีนนท์
หมีนนท์มันมี มีมีดผ่าอะไรเขาเรียก มีช่างหนังอ่ะ
อ่าอ๋อกินหนังมีกินหนังอ่า
อยู่มันก็ไม่ลง แล้วก็ลงปุ๊บเราก็เก็บพวกนั้นก็วิ่งมีซึ่งมีเดี่ยวมีอะไรมันก็วิ่งไปผมก็หกล้ม <laughs> ชื่อวิ่งมาปุ๊บแต่กิจก็แยกไปทางไอ้ร้านเหล้าอ่ะ
นะ อ๋อมันแตกแล้วก็แตกแล้วต่างคนต่างแตกเลยวิ่งเลย
แตก ผมก็วิ่งมาซ้ายจะมาทางไอ้เมอร์รี่คิง
ครับ
ปุ๊บผมก็เห็นรถปอพ
ครับ
สมัยก่อนปอพมัน30 กว่าบาทอ่ะ
ครับ
รถสีเลือดหมูอ่ะแล้วก็ขึ้นไปเราก็ไม่รู้หรอกขึ้นไปปุ๊บ แล้วก็ขึ้นไปนอนเลยปุ๊บแล้วยินเสียงชื่อแม่งนอนราบกับกลางรถเลยนะ
ฮะ
ชื่อบอกเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนมันก็โดด <laughs> รถออกไปปุ๊บแล้วก็ออกไป
อืม
จะพุ่งไปทางไหนขึ้นไปทางนู้นอ่ะแล้วพอถามพี่แล้วคนนี้ไปไหนเนี่ย บอกแถวโอ้มาเมืองคลองอีกแล้วก็โดดลงก่อน
อ๋อวันถอยหลังมาอ๋อ
มาเมืองคลองปุ๊บก็โดดลงปุ๊บขึ้น34ก็อ้อมแล้วก็กลับบ้าน
โทษทีนะครับอ๋อ
เพราะบ้านผมมันก็ ข้าเรือสีย่าน34มันถึงอู่เลยก็ข้ามเรือกลับมาบ้านแล้วก็กิจมันก็หายไป แล้วรู้ข่าวทีกิจอยู่วชิระแล้ว โดนฟัน
อ๋อแล้วช่วงที่พี่เต๋อกลับได้เจออะไรไหมหรือว่าพ้นแล้ว
ไม่ พ้นแล้วไปเจอเด็กผู้หญิงเด็กกสดถามน้องมันตีหรอเมื่อกี้เขาตีกันเลย เราก็นิ่งอ่ะเราก็เงียบใกล้ถึงบ้านแล้วแหละ
ครับ
แล้วก็กลับข้ามฝั่งถึงบ้าน
อืม อ๋อแล้วถามพี่เต๋อหน่อยแล้วพี่เต๋อห้อยผัง ห้อยพุทธคุณอะไรหรือว่าสักอะไรถึงแคล้วคลาดถึงแคล้วคลาด
ตอนนั้นก็ สักอาจารย์แท็กนะ
อาจารย์แทกนะ
อาจารย์แท็กฟาเรวดีนั้นก็สัก
อ่าอาจารย์แทก
ฮะ
เออแล้วก็เครื่องรางของขลัง
ตอนนั้นจะมีตะกรุดอยู่แต่ตะกรุดดอกใส่ช็อปมันใส่เป็นของ หลวงพ่อจงเราถอดดอกมาก็ใส่ในช็อป
วัดจงวัดต่างนอก
ครับมันเป็นตะกรุดดอกแต่เป็นตะกรุด
โหนี่สุดยอดนะ สายอยุธยา
สีแดงอะแดงก็ถอดมาดอกหนึ่งของย่า
ครับ ครับผม
แล้วก็เก็บไว้ในช็อปอะมันจะเป็นเนี่ย
อ่า
ห้อยไว้ดอกหนึ่ง
เอาไว้เหมือนอ๋อห้อยเหน็บไว้
แต่ว่าเป็นดอกพวงอะ
ครับ
เราก็เหน็บมางั้นฮะ
อืม เออ อ๋อ ได้ก็คือนี่ ได้บารมีหลวงพ่อจงวัดต่างนอกเลย
ครับตอนนั้น
แล้วก็ มีงานไหนที่ได้บารมีพุทธคุณอีกไหม
ผมว่าไม่ค่อยอ๋อ
เออลองเล่าให้ฟังหน่อย
นี่ไงที่กิจโดนยิงในซอยบ้านผมเนี่ยว่าพุทธนี่แหละ
เอาจริงๆอ่ะเดี๋ยวว่า ครับครับได้ครับโทษครับพี่
ก็ โดนยิงที่บอกอะ
อ่าครับ อ๋อ
โดนยิงผมตอนนั้นเพื่อนผมบอกเพื่อนผมขับเรือข้ามฟาก
ครับ
มันก็บอกเต๋อเฮียชื่อรอบุงฝั่งนู้นเต็มเลย แล้วก็บอก
ฝั่งวสินนั่นนะ
มันรอฝั่งบ้านเราเนี่ย
อ๋อข้ามมาฝั่งบ้านพี่เต๋อ
ไปท่าน้ำเลย แล้วบอก เอ้ยมันรอเนี่ยเรามั่นใจเพราะบ้านเรามันก็คือว่าเราคงไม่ทำเพราะมันมีเพื่อนอยู่ในซอยมันก็มีชื่อไอ้สวน
อ่า อ๋อเรียกชื่น
มันก็ อยู่ในซอยแล้วก็ไม่ตีเพราะในซอยบ้านเรามันก็มี
อืม
มันมี ที่กรุงเทพ
ครับ
เราก็พวกกันแล้วก็ไม่ตีเจอหน้ากันก็ไอ้นี่มัน
อ๋อเพราะคนใน บางเดียวกัน
แล้วพวกเขามาปุ๊บ เราก็ไม่ตีแล้วก็เอาหาก้ามหาเพื่อนเนี่ยเราก็ไม่นี่เราก็ไม่ตีแต่นั้นชื่นพาพวกมานั่งกินเหล้าเราก็ไม่สนบ้านเราก็อยู่ท่าน้ำแล้วก็เดินไปเดินมา
อ่ะ
แล้วก็ไปนั่งปุ๊บไปมันเลิกแล้วไอ้คนที่รู้จักเรามันเข้าบ้านมันทิ้งเพื่อนไว้
อือหือ
มันก็จะมาทีเป็นฟักเราปุ๊บ มันยิงกรีดปุ๊บเราก็ เรา มีผู้หญิงอะที่อยู่ในร้านเขาก็บังไอ้กรีดปุ๊บเห็นเข้าบ้านปุ๊บเราก็วิ่งออกมาหน้าปากซอย
อ๋อแล้วเราวิ่งมาพี่เต๋อเป็นไงบ้าง
ก็ตลก เราก็ไม่เจอมัน
อ๋อแล้วกิจเป็นไง
กีก็วิ่งขึ้นบ้านครับปิดประตูรั้วมันก็ไป
อันนี้ก็ห้อยตะกรุดหลวงพ่อจงเหมือนเดิม
ตอนนั้นไม่เอา <laughs> ตอนนั้นอยู่บ้านแล้วใส่ชุดธรรมดาแล้วไม่ได้ใส่ช็อปไม่ได้ใส่ชุดบ้านเนี่ย
อ๋ออยู่บ้านแล้ว
เดินนั่นแหละ
แล้วเพื่อนพี่ที่เรียนชื่อเขารู้ไหมว่ามีเหตุการณ์ตีกัน
รู้ก็มันรู้ตลิ่งอยู่ที่นี่ไง
เหรอ
ก็รู้แล้วก็นั้นมาญาติพี่น้องแล้วก็พาไปหาที่บ้านบอกมันไม่รู้เรื่อง
เหรอ
ใช่
อ๋อเราก็เลยไม่ติดใจกัน
ครับตอนนี้ มันดีใจมันก็เป็นเพื่อนกันแหละ
อ๋อ
ก็ไปกับเคก็ไป มันเยอะอะ
เอางานแบบที่แบบว่าเอาแบบว่าเอางานฮานะไม่แบบว่าแบบว่ามีงานแบบฮาฮาแบบเด็กคุยแบบฮาฮาแบบตลกอ่ะ
งาน
แบบตีหรือปล้นก็ได้ฮาฮาแบบนี้คือ
<laughs> ก็งานที่ไอ้ปืนเหล้าอ่ะ
เหรอ
ก็ที่ไปไก่โก้อ่ะ
อ่าอ่าเอาละ
ขึ้นไปสายเจ็ด
ฮะ
ที่เดบางแคนี่แหละ ก็ที่บอกว่า ไปเล่นทองของคนจะกลับบ้านสายเจ็ดมันก็วิ่งนี่อยู่แล้ว
ครับ
ไอ้หัวลำโพง
ครับผม
แต่ก็ไปดึงของแฟนเขาเมียไม่ยอมเมียบอกเอาของค่อยขึ้นมาเอาของหัวค่อยของค่อย
ละ
จนก็ลงไป ไอ้เมียมันกระโดด
ละ
เกาะไอ้
ไอโก้
โก้นะลงไปข้างล่างเอาของค่อยมันไม่ยอมมันอยู่โก้มันสั่งปลาปึ้งไม่เอาก็ได้วะ
อ่ะ ละ
แล้วก็หนีแล้วก็ขึ้นรถวินไป
อ๋อ
หายไปน่ะ
อ๋อ
ไอ้โก้น่ะ
อ๋อ
แล้วตอนหลังก็อยู่บ้านโก้ไง อยู
อ๋อ่
บ้านโก้ตอนหลังก็มาอยู่บ้านโก้แล้วเข้มเข้าไปไปมา
อื
ใช่
ม แล้ว อันนี้งานที่พี่เต๋อไปกับปืนกับโก้
มีเข้มหลายงานแต่จำไม่ได้แต่จำตอนเกมอะจำได้ก็ที่ตอนเกมเลย
อ่า อ่าอันนี้จะได้เป็นอุทาหรณ์ได้เล่าให้เด็กฟังไปเกมไหนอะไปเกมที่ไหน
เออใช่ ก็ สาย57เกมนั่งเรียนเลยผมเกมนั่งเรียนกับบอยไงบอยไปด้วย
ละ ไอ้บอแกโด
บอยไกโดบอยนนท์นี่แหละ
อ๋อ
ใช่อยู่ด้วย
ของเกมเรื่องอะไรครับเรื่องอะไรพี่
ก็ไปเล่นฟิชโชเขาอะ
อ๋อพิชโช
<laughs>
เออย่านไหนย่านไหน
ไอ้สาย57เลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปตากสิน
ออกไปตักสิน
โรงพยาบาลอะไรนะโรงพยาบาลทหารเรือ
อ๋อไอ้แถวแถวนั้นเลยแถวแถวบางทน
ลงมาหน่อยปุ๊บ เคก็แย่แย่เคก็เอาปุ๊บปุ๊บผมก็ตอนผมพกปืนอยู่นะ
ครับ
ปุ๊บ เขาอีโบะอ่ะ แล้วก็โอเคเราก็จี้ปุ๊บปุ๊บนี่รถไปล่ะมันไม่ยอมจอดป้ายเรารู้ว่าป้ายหน้ามันจะมีป้อมตำรวจแล้วก็เอาปืนเดินไปปืนจี้บอกคนขับรถมึงไม่จอดกูยิงนะ แล้วมันก็จอดแล้วก็ลงแล้วก็แยกย้ายกัน
ครับผม
แล้วก็ แยกย้ายเสร็จก็ เคก็บอกว่าไม่ต้องไปเนี่ยไม่ต้องไปโรงเรียนเลยแบ่งเงินอะไรก็อยู่บ้านโกวันนั้นนึกไงไม่รู้มากับบอยสองคนหน้าโรงเรียน
อ๋อ
จะมาหาพวกอะไรพวกเนี้ย
เขาจะมาพูดแต่ไม่ได้มาเรียนคิดถึงเพื่อน
ให้มาเรียนมาหาพวกแหละ
อ๋อ
แล้วก็มาเจอ
สุดสืบ
เรามาเจอวันนั้นเราก็เห็นพวกเด็กโรงเรียนมันโดนตี ปะหัวมั่งมันก็มาไป มันก็พาตำรวจมาดูตัวมาดูอะไรพวกนั้น
ครับ อ๋อ
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นของเรามั่ง
ครับ
นี่เราเดินปุ๊บ เราก็ไม่รู้หรอกตำรวจมาล็อกปุ๊บ เราก็ปุ๊บได้ไปทำแล้วบอกทำอะไรผมไม่ได้ทำปุ๊บนี่เจ้าทุกข์มาปุ๊บ จำได้เพิ่งงานสดมาเลย
อ๋อ
งานสดปุ๊บแล้วก็รู้แล้วก็มอบไป
อ๋อหมาดๆเลยเขาเลยจำได้
บัตรหมาดจำได้ก็งานสุดท้ายไง
อืม
แต่งานก่อนนั้นมันก็มีอ่ะแต่มันก็จำไม่ได้ไปไหนส่วนมากก็ ล่องไปทั่ว พานใหม่มั่งงามวงวานมั่งทั่ว
พอโลมั่งไป
ใช่
ทั่วตามวันไปนะ
ใช่ ใช่ฮะ
อ่า
เพราะ
แล้วงานนี้ถามพี่เต๋อในงานเนี้ยพี่เต๋อได้ไปชดใช้กรรมที่ตัวเองทำไว้อยู่ที่ไหนไปดูแลกี่ปี มันจะได้เป็นอุทาหรณ์ให้เด็ก
ผมโดนคดีเดียว ผมโชคดีอะผมไม่โดนความเก้ถ้าผมโดนความเก้ผมน่าจะโดนเยอะนะแต่ผมก็ไป
ๆครับ
บ้านเมตตา
บ้านเมตตาบ้านเมตตานี่
ครั้งแรก ครับ บ้านเมตตา
ระยะกี่เดือน
บ้านเมตตาตอนแรกไปเมตตาได้ไม่กี่วันผมประกันได้
เขาประกันเรียน
ไม่ใช่ประกันออกมาเนี่ยเราไปศาลอีกที่หนึ่งมันต้องไปต่อประกัน
ครับ ครับผม
ศาลเขาไม่ให้ประกันเขาบอกว่าอัตราโทษมันสูง
ครับ
ศาลก็ไม่ให้ประกันปุ๊บก็อยู่บ้านเมตตาจนตัดสิน ยกมา3 ปีส่ง 3 ปีไม่เคยเยาวชนทำความผิดครั้งแรกไม่ลดไม่อะไรส่ง3
ครับ
ปีเลยส่งบ้านกรุณา
อ๋อส่งบ้านกรุณา
ก็อยู่3 ปีครับ
ครับ
แล้วก็ทำเรื่องผม3 ปีผมไปอยู่บ้านกรุณาได้หน่อยผมก็ทำเรื่องย้ายไปบ้านไปอยู่บ้านสิรินธรคลองโยงเพราะให้โทษมัน
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอะไปเรียนอะ
อ๋อ
เราก็ไปอยู่ได้ประมาณปีกว่าแล้วเขาก็ปล่อย
อ๋อปล่อยแล้วพอพี่ปล่อยมาพี่ได้เดินกลับมา
ครับ
ทาง เส้นทางเดิมไหม
ไม่นะก็ ไม่ได้เคยไปหาน้องตอนนั้นออกมาพวกเคแล้วก็เกมหมดแล้ว
เกมหมดแล้ว
พวกรุ่นเรามันก็
ใช่รุ่นพวกเราก็คือไม่มีเหลือแล้ว
มันก็จะ ไม่เหลือจำกันไม่ได้แล้วมันก็จะมีจำได้พวกเคพวกเนี้ย
ครับ
แต่พวกก่อนๆพวก05 0อะไรพวกนี้พอจำได้พวกรุ่นตองหามันก็เป็น
ครับ
รุ่นน้องเราไปอีกทีหนึ่งนะใช่
ใช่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 รุ่นน้องรุ่นหลังนะก็จะเป็น0
ใช่
05 06 07คราวนี้ก็มันจะไม่ทันพวกเราแล้ว
ใช่ใช่ ใช่แล้วรุ่นหลังรุ่นผมก็จะ
อ่า
รุ่นตองหาแล้วก็รุ่นนั้นก็ไม่รู้แหละ
อ่า อืมแล้ว พอพี่เกมออกมาเนี่ยแล้วพอแล้วพี่ได้มา ทำอะไรต่อจาก เส้นทางที่ไม่ใช่เส้นทางเดิมอ่ะ
ก็มาได้นะมันเราเยาวชนเขาก็เลยไม่ให้ตรวจประวัติมาก ก็ไม่ได้ไปทำงานสถิติทำงานสถิติแล้วก็ออก
อ๋อทำสถิติอ๋อใช่ไหม
อืม แล้วก็ใช่ทำงานสถิติแห่งชาติไอ้ตรงหลานหลวงอ่ะไอ้แถวโรงเรียนทปอ่ะ
อ๋อธรรมศาสตร์
หลังใกล้ๆกับโรงเรียนทปสถิติแห่งชาติ
อืม แล้ว แล้วมันมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับ เรื่องหลอนไหมเรื่องแบบว่าเรื่อง ผีๆอย่างเงี้ยที่เราเรียนมาแล้วเราไปเจอเพื่อนเราที่เรียนด้วยกันแล้วก็เกิดอุบัติเหตุตายอะไรเงี้ย
ไม่นะ
อืมมีไหมมีไหม
ไม่เคยก็มี
อืม
ปวดไอ้พวกลี้ลับไม่เคยมีก็ตอนเรียนก็มีเพื่อนเสียขนาดแต่ไม่ได้ลี้ลับอะไรเพื่อนซีอ่ะ
เรื่องลี้ลับอ่ะ มีไหม สีแล้วมีมาหาไหม
ไม่มีมันตอนนั้นตอนมันตายผมเกมอยู่ไง
อ๋อ
ไอ้ปุยไง
อ๋อปุยปุยอ้วนอ๋อ
เออนั่นแหละมันซีผมเลยผมไปนอนบ้านครับ
อ๋อแต่พอดีพี่เต๋อเกมกันพอดีก็เลยจะไม่ค่อยมี
อืมใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
อืม แล้ว อ่าถ้าย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งเนี่ย ตอนช่วงเรียนเนี่ยทำไม พี่เต๋อถึง เข้ามาเดินเส้นทางสายนักเลง
แล้วไปกับเพื่อนอ่ะ
คือมันเกี่ยวตัวเราหรือเกี่ยวตัวเพื่อน
มันก็อยู่กับตัวแล้วเรานั้นเราไม่รู้ทำอะไรก็หาเพื่อนติดเพื่อนเนี้ยเขาทำ เราก็ไปตามน้ำไปด้วย
ไปตามเพื่อนนะ
ใส่ตามเพื่อนบางทีเราก็นำเพื่อนบ้างต่างคนต่างดู
อ๋อไหนดีไม่ดีเราไม่รู้ละคือ
<laughs> เออ เราไม่รู้ก็ใช่ตอนนั้นก็หาเงินเที่ยวหาเงินเรื่อยๆแหละ
เราไป อืมแต่พอตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเออคือผลเสียที่มันจะได้รับคือมันจะ
ใช่
เออเป็นยังไงใช่ไหมคือว่าสนุกอย่างเดียว
ใช่ เราก็ หาเงินเที่ยวกินลงกินเหล้า เลี้ยงเพื่อนก็
มีไหมตอนเรียนพี่เต๋อได้โดนบ้างไหมเอาแบบว่าเดี๋ยวน้องๆจะได้ดูว่าเฮ้ย
ก็
พี่เขาก็รุ่นใหญ่โตมาแล้วก็
ไปโดนเด็กบ้านเด็กบ้านจังหวัดนนท์นะเด็กบ้าน
มันก็ต้องมีบ้างนะ ละ
ฮะ นนท์ก็นั้นพวกเอก ล้มแข็งอ่ะเอกว่าบอก็ไป
อ๋อวัดแคร์อ่า
มันก็ไปตอนนี้เราก็เดินเมาไปฝั่งตรงข้ามข้ามไปฝั่งบางสีเมืองแหละ
ครับผม
เอกมันไปเจอแบบพวกรุ่นพี่มั้งรุ่นพี่มันก็ด่ามาอะไรมันเอกมันยอมเราไม่ยอมแล้วก็เขาถือมีดแค่เนี้ยแล้วก็ไปฟันเขา
อ่า
ฟึบแต่เข้าไม่เข้าไม่รู้นะเขาเอาความแฝดแรกออกมาปุ้ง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 เนี่ย มันตีหัวเราแตกอะ
อืม
เลยเราไหลจนแบบมีดเราหล่นปุ๊บเริ่มมันไหลแล้วเมาไงแล้วก็วิ่งกลับท่าน้ำ
อ่า
ปุ๊บแตกกันแล้วอะวิ่งปุ๊บเราก็วิ่งเข้าซอยไม่รู้ซอยไหนก็ไปแอบอยู่ มันจะเป็นข้ามคลองเล็กมั้งแล้วมีกอไผ่ก็แอบกอไผ่แล้วยินเสียงพวกมันมาปุ๊บ
เอาล่ะ
เอาไม่ให้ตายมันอยู่ไหนไม่ให้ตายเลยเฮียไม่ให้ตายเลยแล้วก็แอบอยู่
อ๋อ
แอบตั้งนานจนตั้งนานอ่ะจนแบบ กะว่าถ้ามันได้มันเจอเราได้เราก็จะโดดน้ำแล้วก็อ
อ๋อดำไปนู่นเลยอืม
อกนนท์ ก็มันก็ไหลเป็นคลองออกไปทางท่าน้ำนนท์เลย
อืม
มันไม่เห็นอันนี้เราก็ล่างอยู่นานอ่ะ ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะจนเพื่อนเราพวกมันไปแล้วจนเพื่อนเรามาเอกว่าบอมันเดินมา
อ๋อ
มาเรียกเต๋อแล้วก็ฟังใช่ปะวะแล้วก็ออกไป ปุ๊บ ก็ไปเจอเอกก็พาผมไปเย็บ ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า แล้วก็ไม่ได้จ่ายค่าหมอแล้ว
ก็
ไปนอนบ้านไอ อูอะไรอูนะ
ไอ้อู
อูใช่ไหมที่อยู่ตรง
อ่า
ไอ้กรุงเทพนนท์อ่ะก็ไป
ใช่ อืม
อยู่นั้นอยู่คืนนึงแล้วก็กลับมาที่โรงเรียน กลับมาที่โรงเรียนปุ๊บ ก็มาพวกผู้หญิงโรงเรียนมันก็ถามโดนอะไรมาโดนอะไรมาเนี้ยแล้วว่าเนี่ยโดนเนี้ยแล้วพันก็กลับมารักษาตัวที่บ้านจนแผลหาย
อันนี้ก็คืองานของพี่เต๋อนี่คือรอบเช้าอย่างเดียวเออไม่เกี่ยวกับรอบบ่าย
รอบเช้า
เออ
รอบบ่ายก็ไปตอนหลังก็ไปอ่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ลงชื่อแต่ไม่ได้เรียนไหม
อ๋อลงชื่อแต่ไม่เรียน
ใช่
อืม
ก็ไปมั่วตัวอะไรเงี้ยไป
จบไหมจบไหม
ตอนหลัง จะอะไรไปจบไม่ได้เรียนก็ไม่จบแล้ว
อ่าใช่ป่ะอ๋อ
ใช่
อ๋อเฮฮาปาร์ตี้ไป
นะฮะปาร์ตี้ก็ไป
อืม
พวก ตามพวกอะตามเพื่อนตามอะไรเนี้ยได้เปื่อย
แล้ว แล้วพี่เต๋ออยากสอนอะไรให้กับเด็กรุ่นหลัง แต่ว่าสิ่งที่พวกพี่ได้ทำไปเนี่ยมันเท่หรือไม่เท่หรือมันดีไม่ดีเผื่อเด็กมันจะได้รู้อ่ะ
มันไออย่างนี้มันไม่ดีอยู่แล้วแหละ
อืม
มันพลาดไปอะไรไปปุ๊บ มันก็ พ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนก็ เป็นห่วงมั่งแต่ก็เยี่ยมไม่ได้
บางครั้ง
ใช่มันเป็นห่วงความเป็นห่วงมันมีอยู่แล้วแต่ก็เยี่ยมไม่ได้
อืม
ทำอะไรก็ให้คิดหน่อยคิดหน้าคิดหลัง ให้ดีๆก่อนทำอะไรอ่ะเพราะเราห้ามอะไรใครไม่ได้อยู่แล้ว
โอ้โหอันนี้ถูกต้อง
ใช่ป่ะแล้วก็ทำให้คิดเยอะๆอ่ะ
อืม
ใช่อะไรที่มันยอมได้ยอมเถอะ
อืม
ใช่ยอมได้ยอมหน่อยอย่าไปแรงอย่าไปเลย ยอมได้ ไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปตามเขากลับบ้านแล้วมีเรื่องปุ๊บเมาปุ๊บ ใครเพื่อนมีเรื่องปุ๊บเข้าบ้านนอนเนี่ยตื่นเช้ามาไม่ปวดหัวดีเราไม่ได้ไปเพื่อนเกมไปแล้วเออดี
<laughs> ใช่ใช่ อืม
เราไม่ได้ทำอะไรยอมดีกว่า
อ๋อ
ยอมได้ยอม
แล้วตอนนี้พี่เต๋อมีลูกยัง
ไม่มีครับอยู่คนเดียว
ผมไม่มีก็ยังโอเคนะ
ใช่อะใช่
ถ้ามีก็จะอาจจะหนักใจหน่อยใช่ไหม
<laughs> ใช่
พอช่วงนั้นก็พ่อแม่ก็หนักใจ
หนักใจยากก็ไปเยี่ยมนั่งแล้วก็ โหนั่งรถเมล์ไปบางนาคลองโยงมาว่าอยู่เนี่ย
ครับผม
ใช่ไหม
อืมรู้เลยนะว่าใครนะ
ใช่
เออว่าใครรักใครอยู่กับเรานะ
ใช่ ใช่
อืม แล้วทุกวันนี้พี่เต๋อก็ ทำธุรกิจอะไร
ก็ดูให้
อืม
ดูธุรกิจให้ลูกพี่เขา
ครับผม
ช่วงโควิดมันก็หยุดเราก็ต้องตามก่อน
อื
ครับ
ม ก็ยังดีก็ยังมีงานทำ
ก็ยังมีบางทีก็ไปอตกไปดูมวยกับพวกพี่เขามั่ง
อ๋อ
อ่า
ดีดีดีมากๆเลยนะคือว่าคือถ้าใคร
อืม ครับ
อยากจะเจอพี่เต๋อหรือว่ายังไง คือมาเยี่ยมหา มา
ก็เพื่อนก็เจอก็
ได้ไหม
เพื่อนเจออย่างโก้เนี่ยก็อยากเจอโก้เลยโก้โก้อยากเจอโก้มากเลยโก้ชื่อน่ะใช่
เออ นี่ นะเออโกชื่นนะ
หายไปเลย
เออ หายเลยนะ
แล้วก็ใช่โก้ชื่อเนี่ยก็ต่อล่าสุดก็ไปอยู่จันทิมาเนี่ยที่ปืนไปอยู่กันอ่ะ
อืม อ๋อ
ใช่อยู่กันแล้วก็เกณฑ์มันก็แยกใช่
อ๋อชุดนั้นน่ะนะที่บอกกันนะอืม
ก็จะจำได้ช่วงเนี้ยที่ครั้งสุดท้าย
อืม แล้วงานไหนแบบจะจ๋ามีไหมแบบว่าอยากแบบที่อยู่กับเออแค่
ก็มีกับเข้ เข้ก็ได้
อืม
ก็ได้กับ ได้ชุดดำเขาอะพูดได้ไปชื่อก็ได้ชื่อได้ชื่อที่นึง
ได้ได้ได้เออชื่นชื่น
เราก็รู้นั้นเรานั่งจากเดอะมอลล์ท่าพระ
อ่า
แล้วก็ลงมา
อืม
ต่อรถเพื่อจะเลี้ยวไปทางปกท
ปกท
ขึ้นมาปุ๊บเราก็เจออะไรนะ เจอเขาบอกศิลปินเช็คแล้วบอกศิลปินเขานั่งคนเดียวเขาบอกศิลปิน
ครับผม
เราก็ เราก็ไม่รู้ว่าศิลปินเราก็ไม่เล่น
ครับ
อยากมาคนเดียวก็ไม่เล่นไปเช่บอกมีเหน็บช็อปเช่ฟักไปเต๋อบอกว่าเต๋อ ชื่นเว้ยเรามีมีดอยู่
ฮะ
แล้วก็ฟักมันก็วิ่งมาเพื่อมันจะบีบชื่อมันก็ต่อยไอ้เข้แล้วฟักมันก็บังเราไอ้เข้ไม่พกอะไรมันก็จะหยิบเลยแล้วฟักไอ้เข้ยังฟันพลาดโดนมือเลยเข้ได้มีดมันก็ฟันปึ้งปึ้งแล้วเข้มันได้ช็อปมาแล้วไงมันก็ฟันมันก็ไม่ยอมนะคนนั้นน่ะเขาก็ไม่ยอมนะ
อ๋อ อ่า เอาละ อ๋อ อ๋อ
ก็ไม่ยอมเขาก็แค่โหแล้วเมียเข้ก็ฟันครั้งสุดท้ายฟันก็ตกไป แล้วก็ไปนอนตอนเช้ามาตอนนั้นเราก็ไปนอนพระเยซูพาผมไปนอนห้องเพื่อน
ครับ
ตรงแยกเด็กพกทพวกโชคพวกอะไรพวกเนี้ย ก็มานอนพอดีผมจะนอนชั้น3แต่วันนั้นเคให้ผมไปนอนชั้น4ห้องไอโย่ง
อ๋อโยงเรานะ
ใช่ห้องไอโย่งปุ๊บ
อ่า
ไปนอนตื่นเช้ามาเคก็กลับไปนอนบ้าน ตื่นเช้ามาพวกนั้นก็บอกไอ้เต๋อพวกไอ้เต้มันเข้าไปเรียนชื่อแล้ว
อ๋อที่ใช้อ่าอ่าอ่าเต้เรา
ใช่เต้มันเข้าไปเรียนชื่อมันพาพวกกันมา
อ่า ละ
แต่มาหาที่ชั้น3แต่ผมนอนชั้น4รอดไป
โอ้โห โอ้รอดเลย
รอดดิ
ห้อยพระอะไร
ตอนนั้นไม่รู้แล้วก็ใส่ชุดเดิมแหละผมว่า
อ๋อก็มีหลวงพ่อจงตลอดอ่ากับอาจารย์แท็กอ๋อหลวงพ่อจงวัดต่างนอดอยุธยา
ใช่ ใช่ ใช่
โอ้โหนี่สุดยอดเลยนะ
เพราะทุกทีผมจะไปนอนชั้น3มานอนห้องลงอยู่ห้องไอ้โชคไง
ครับ อ่ะ
แล้วก็ตอนนั้นผมเคให้บอกให้เต๋อไปนอนชั้น4ดีกว่า
ครับ
เพราะพวกเต้มันรู้ว่าเราชอบอยู่ตรงไหน ใช่
อ๋อ แล้ววันนั้นไอ้ชุดที่นอนชั้นสามเป็นไงบ้างอ่ะ
แต่ มาล่าอย่างเงี้ย มันก็ไปถามหามันไม่มีใครบอก
ไม่มีคนบอกแต่เขารู้ว่าเราอยู่ข้างบน
ใช่
แต่ก็ไม่บอก
รู้น่ารู้อ่ะใช่
อ๋อแต่ก็ไม่บอก
ก็ ไปดึก
อืมแล้วผลสุดท้ายไงมันตามไม่เจอ
ไม่เจอ
อ๋อไม่เจอมันทำไง
ก็ช็อปตรงนั้นก็ไปสกรีน
อ๋อที่ไอเอ็กใส่อยู่ป่ะ
องค์ ที่เอกใช่ ที่ไปกินนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ
ใช่
อ๋อแต่มันมาคนเดียวแต่มันไม่มีของ
ไม่มีแล้วเขาบอกว่าเป็นศิลปินไงแต่ก็ใส่เวิร์ดแดง
โอ้โห อ๋อ
แต่เคมันศิลปินแล้วก็ไม่ยุ่งแล้วก็ไอ้นี่แล้วใช่
ใช่ อืม
แต่เคมันไปแตะเคมันเอะใจอ่ะมันไปแตะมันฟักมันก็เหน็บช็อปม้วนแค่นั้นมันก็เหน็บ
อ่า
แค่ช็อปมาช็อปดำแล้วชื่นแล้วก็หันเลยเพราะเรากับชื่นเราโดนชื่นบ่อยอ่ะ
ใช่ใช่
<laughs> โดนบ่อยโดนชื่นบ่อย
อ๋องานพี่เต๋อไปกับแค่สองคน
ใช่กลับมาจาก ไปไหนไม่รู้ลงเดอะมอลล์ลงสะพานจากตลาดภูอ่ะถ้ามาแยกท่าฟ้าแล้วก็ลงต่อรถ แล้วเขามาจากไหนไม่รู้เราก็ขึ้นไปสาย147หน้า 117เลี้ยว
อืม
เข้าไปทางแยกท่าพระวัดประดู่เลยวัดประดู่นะก่อนถึง เราก็ลงป้ายพกทพอดีก่อนข้ามพกทกันเนี่ย
อ๋อ อ่า
แล้วก็ลงแล้วก็ข้ามฝั่งยังย้อนมาเพราะห้องโชคมันอยู่ก่อนถึงสี่แยกท่าพระ
อ๋อแล้วมีงานอะไรเกิดขึ้นเยอะไหม
ก็ไปนะ งานนะก็ไปเที่ยวกับปืนเนี่ยที่ปืนโดนอ่ะ ท่าเตียงไง
คาเตียนนะเออลองเล่าหน่อย
อืม ก็ไปกินเหล้ากันเราก็ไม่รู้หรอก แล้วก็ออกเห็นมันเด็กมันจะเล่นแล้ว แล้วเราก็ออกมานั่งตุก ไปมา เบ้าเทน ไปปืนไล่ยิงเราปุ้ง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 เราก็บอกนั่งบนรถเราก็ไม่มีของเราไปกินเหล้าอ่ะ
อ่าครับผม
เราบอกเอาแม่งเลยเดี๋ยวเอาแม่งเลยอ่ะลงปุ๊บแตกเราวิ่งอ่ะแล้วก็บอกกลายแม่งนี่แม่งก็ไล่ยิง
ครับ ครับ อ๋อแล้วมันกี่คนน่ะ
มันเต็มเลยมันเป็นพวกศิษย์เก่าสาวพาด้วยอะไรด้วยไม่รู้แถวนั้นอ่ะ
ล่ะ
ใช่แต่มันบอกไปเรียนอุเทนด้วยมั้งมีผู้อุเทนด้วยอะร้านท่าเตียนนั้นกงมันทำงานร้านท่าเตียนไง
อ๋อ อ๋อแต่เจออินไหมไม่ค่อยเจอ
เออ อินผม ไม่ค่อยเจอนะอิน
แต่เจอชื่น
ใช่ว่าเจอชื่น
อ๋อ โอ้แต่อย่างนี้พี่เต๋อเจอชื่นก็ไม่หนักใจเพราะว่าเราอยู่วัดอาวุธมีเพื่อนเรียนชื่นเงี้ย
ใช่พวกกัน
จังหวะถ้าเราไปเล่นแล้วเขาจำหน้าเราได้อย่างเงี้ย
ใช่
มันก็น่าหนักใจนะ
แต่ตอนหลังรู้สึกมันก็ ไม่ได้เรียนมันก็ออกไปมันก็ออกไป มันก็ออกไปมันก็ไม่ได้ไปเรียนตอนหลังมันก็ไม่ได้ไปเรียนแล้วก็เลยเหลือแต่เพื่อนที่เรียนที่กรุงเทพก็ซีกัน
ครับผม
ครับเดินผ่านหน้าผมช็อปผมแฝงอยู่ตากตากแฝงอยู่มันยังไม่เอาเลย
อืม อ๋อ
แฝงเพราะบ้านผมค่าเรือมันก็นี่อยู่แล้ว
ใช่
อ่า
โอ้โหแต่พี่เต๋ออยู่นี่หลายปีเหมือนกันนะ
ก็อยู่เนี่ยครับอยู่วัดวุฒิเนี่ยนะ
อ่า เราก็ไม่ไปไหนนะเวลาเพื่อนเพื่อนฝูงก็มาหาได้นะ
ก็มากิจก่อนกิจก็มา กิจก็มากิจมา
อ๋อ
บอยก็มา
เจอเป็ดไหมเป็ดมาไหม
เป็ดเป็ดไม่ค่อยมาเป็ดมันรู้สึกว่ามันจะไปอยู่ไอ้อะไรนะไอ้ หมู่บ้านบ้านของคิดไปแล้วอ่ะมันก็เกมไปมันก็ไปอยู่ทางนั้นเลย
อ๋อ
เป็ดย้ายไปหลายปีแล้ว
อ๋อย้ายไปหลายปีแล้วนะ
ใช่ฮะ
ย้ายไปหลายปีแล้วก็คือว่า พี่เต๋อได้เจอเพื่อนเก่าๆบ้างไหมณปัจจุบันเนี่ยณปัจจุบัน
ปัจจุบันเหรอ
ที่ติดต่อกันไหมได้ติดต่อกันไหม
ไม่ผมไม่ค่อยจะได้ติดต่อใครแต่ก็ยังดูเฟซดูอะไรในนี่อยู่อะ
อ๋อช่วงศิษย์เก่า
อ่ะก็ยังดูอยู่เราก็ไม่ค่อยนี่ก็นานๆทีก็เจอเคที
อืม
เคก็ไปเล่นมวยไปแล้วก็ยังเจอก็ยังทักกัน
ครับ
เนี่ยก็ยังคุยอะไรกัน
แต่ก็ไม่ได้ไปเดินด้วยกัน
เคมันก็ทำหน้าที่ของมันเราก็อยู่ของเราอ่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็มีหน้าที่มีภาระอะไรของเขาก็อย่างนี้แหละ
แนะนำไหมเคแนะนำไหมว่าให้เพื่อนไปอยู่กับเราเนี่ย
ตอนนี้มันก็อยู่กับพวกเขาแล้วเราก็ยังมีช่องของเราไงเราถือว่า เราก็ยังหาของเราได้ เราก็ไม่ได้อันนี้มาก
อืม นี่ดีมากเลย
แต่ตอนเคติดเคก็ลงทุนให้ผมนะ
ละ
อยากเปิดยาดองให้ผมโอนกันมาเปิดยาดองใช่ใช่
ละโอ้ดีดี
ตอนอยู่ข้างในอ่ะ
เออ
โอนมานะโอนมาโอนมา
คนไหนเคอยู่ในโอนให้เลย
อ่ะโอนมารู้ว่าผมลำบากด้วยเนี่ย
อ๋อเหรอ
โอนมาเพราะตุ๊กตาตุ๊กตาก็มาหาผมบ่อยตุ๊กตาผู้หญิงอ่ะตุ๊กตา 03 อ่ะตอนนี้ก็หายไปแล้ว
ครับผม อ่าใช่ใช่ใช่อ๋อ อ๋อเนี่ยผมเจออยู่
นะ
เมื่อวาน
หลังก็รวมๆพวกปืนตุ๊กตานั่งคุยเลยผมอาจจะได้ นึกออกอะไรมั่งได้อ๋อได้คุยเฮฮากัน
ใช่ใช่ อ่า
แล้ววงบอยอะไรพวกเนี้ยกิจอะไรพวกเนี้ยเพราะมันพวกจังหวัดนนท์มันไอ้นี่อยู่แล้ว
เออ ได้ อืม
เพราะผมก็ไปนอนนนท์บ่อย
ครับผม
ใช่
ได้ ยังไงก็เดี๋ยวเผื่อไว้อาจจะมีรอบหน้าอาจจะได้ อะไรเกี่ยวกับเทคนิคตลิ่งชันได้เยอะกว่านี้
ฮะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เต๋อมากที่สละเวลา
ครับ
ครับผมยังไงก็ขอบคุณพี่เต๋อมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่เพื่อนกัน <laughs> โอเคครับ
เรียก ครับผมสวัสดีครับ <laughs>